สวัสดีครับ ผมน้าติ่งฟิชชิ่งนะครับ วันนี้อากาศร้อนๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดพะเยาเนาะ ตอนนี้บ่าย 3 โมงมันร้อนนะครับ วันนี้มาหาตีปลาช่อนกันนะครับ หมายธรรมชาติดูหมายหน่อย อากาศร้อนๆแบบนี้ผมจะเอาสปินเนอร์นะครับ จะให้ดูใกล้ๆ ของค่ายเรานะครับ เราขายอยู่ที่39บาท เรามาดูกันว่าเราจะ มีตัวกันไหมวันนี้ นะครับตามมา
ปล่อยแล้วคงมาต้มไหมบอก
เจ็บ สวัสดีครับ ผมน้าติ่งฟิชชิ่งนะครับ วันนี้มารีวิวสปินเนอร์นะครับ สีเงิน ตัวละ39บาทนะครับ ไม่แพงนะครับได้เสียวมีตัวเป็นโดนครับงานนี้ ขอบคุณครับ วันนี้ได้อยู่ครับ หัวใหญ่แต่ตัวเล็ก <laughs> รอมันโตอีกหน่อยค่อยมาเอามันเนาะปล่อยไว้ก่อนเนาะ ขอบคุณครับ